หรือไม่
ที่
เรามีใจให้กัน
เออ
วาย วาย
วาย
เอาให้ตื่นไปเลยเออ
ก็เออไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอย่างเงี้ย
ใช
ค่ะ
เออ
่
เรียกว่าอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะเพราะว่าเหงาค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ้าวคือโทษนะ
เอ้า
สรุปว่าจริงหรือไม่จริง
เศร้า
ถ่ายถ่ายหนังจนไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
เออ
อยู่มีเพื่อนแค่คนเดียวแล้วค่ะตอนนี้เอ้า
เออ
ใช่เพราะว่าอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันบ่อยค่ะเราอยู่ด้วยกันเราเจอกันบ่อย
ทุกวันค่ะช่วงนี้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เป็นเพราะว่ามันเวิร์กช็อปบ่อยหรือว่าต้องมีโปรเจกต์อะไรยังไงไหมเอ
ใช่ อ๋อ
ค่ะ
อ
ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ด้วยกันอีกหนึ่งโปรเจกต์
ว้า
เออ
ใช่ครับ
ว
ใช่ไหม
อ่ะ
spoil เวอร์
ใครใครเป็นห่วงใครมากกว่ากันคะอยู่ด้วยกันตลอด
โห
สาววายมาก
เออจะเป็นคนที่แบบเหมือนเรียกว่า
เหมือนเขาเป็นคนแบบว่า ซุ่มซ่ามอะค่ะคือทำอะไรก็ตกไปหมดค่ะแบบว่าเดินไปไหนก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะต้องชนจะต้องแบบขาพลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเอิญจะแบบสมมติเราเดินอยู่เอิญก็จะแบบแฟรี่เดี๋ยวก้าวนะอย่างเงี้ยเลยค่ะแฟรี่หัวต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะต้องค่อยคอยเตือน ใช
หนูก็แบบเอ้ยกลายเป็นว่าหนูดูเป็นคนที่ไม่ระมัดระวังตัวเองเลยอ่ะงงอ่ะจริงเหรอ
่ ใช่เขาใช่แฟรรี่ไม่ระวังตัวเองเลย
ไม่แต่จริงๆก่อนหน้านี้เอิญเอิญเป็นแบบที่แฟรี่เป็นนะคะ
เอ้า
โอ้เป็นโกอ่ะลูกเออ
เออไอก่อนเอิญเอิญเป็นนะเออ
อ้าว
แต่ว่าเราเจอคนโก๊ะกว่า
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
เออ
หนูแต่หนูช่วยเอิญเอิญไม่ได้เลยทำยังไง
อยู่กับแฟรรี่แล้วเหมือนทุกคนบอกว่าเออดูโตมากอะไรอย่าง
เออ
เออใช
เงี้ยค่ะ
่
ใช่เพราะว่าแฟรรี่ไม่ระวังตัวเองไงก็เลยต้อง
จริงเหรอ
ต้องคอยบังค่ะเวลาใส่กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยระวัง
อ๋อ
โชะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเธอเปลี่ยนไป
อ่ะอันนี้พี่ถามแบบเผื่อๆไว้เนอะด้วยความฮอตแล้วอะไรเงี้ยเราเราเรากลัวแบบคนติดตามเราแบบน่ากลัวน่ากลัวที่เขาเป็นข่าวไหมคะอะไรเงี้ย
งง อืม อืมเราตามไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยซาแซงอ่ะ
อืม ที่สแซงอะไรเงี้ยหนูกลัวไหมหนูพูดไปก่อนเลยเขาจะได้แบบ
อ่า
เผื่อเผื่อลูกเผื่อ
หนู
จะได้กันตัวเอง
คือว่าหนูก็อยากให้มีคนติดตามค่ะคือ
เออ
พวกเราก็แบบว่าอยากมีแฟนคลับเยอะๆแต่ว่าหนูคิดว่าการให้
เออ
space space กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่กับพวกหนูแต่ว่ากับพี่ๆในวงการทุกคนเลยคือพวกเราเหมือน
ค่ะ พัน อืม
เป็นคนของเขาเรียกอะไรคะประชาชนใช่ไหมคะพอเรายืนอยู่ตรงนี้เหมือนเราก็อยากจะทำให้ทุกคนมีความสุขแต่ว่าการให้
อืม
space กันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าก็ต้องแบบพอประมาณวันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ใช่
แสดงว่าณณตอนนี้ยังยังไม่ได้เจอเนาะลูก
ยังไม่เจอเนาะ
ยังไม่เจอค่ะ
เนาะ
ยังไม่ได้เจอค่ะ
ยังไม่เจอค่ะ
โอเคแต่อนาคตก็ไม่ได้อยากเจอ
แต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็มีแบบพี่ผู้จัดการพี่ปีก็จะแบบคอยดูให้เราอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
เออ อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วตอนนี้ก็คือกระแสคู่เรามันก็ฮอตเหมือนกันเนาะว่าหลายๆคนแบบเข้าไปคอมเมนต์ใน
เหรอคะ
จริงเหรอคะ
รูปคู่ในกิจกรรมคู่ของเรา
สาธุค่ะ
เหมือนกับว่าตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มีคอนเทนต์ถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปเที่ยวแล้วก็เลยเหมือน
ใช่ค่ะ มีบ้าง
snap snap มาค่ะสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นไงฮะอยู่ด้วยกันแล้วมัน
ใจฟูไหมคะลูกเออเอฟทรง
ใจฟูไหมเออ
เอฟ ซี เราเริ่มจะมาแล้วลูก
เหรอคะ
บิวบิวเลยลูกอ่ะ
สาววายสาววายเริ่มทำงานแล้วลูก
บิวเลย
ได้โปรดเอ็นดูพวกเราด้วยค่ะ
เอ
เออ
<laughs> จะตั้งใจทำงานค่ะ
อจริง เออ
เออ
จริงๆชีวิตจริงตอนนี้คือสนิทกันไปแล้วใช่ไหม
อยู่ด้วยกันตลอดนะ
เออ
เรียกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วค่ะตอนนี้
สนิทมากค่ะรู้ทุกเรื่องแล้วตอนนี้
เออ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าสามข้อความน่ารักของคู่หนูอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ
เออ
เอออ่ะเอิญเอิญกับแฟรี่อ่ะ
ให้สลับกันพูดนะเออ
ให้ใครพูดก่อน
เราเรามีความปังตรงไหนน่ารักตรงไหน
อ่ะ
สามข้อ
เฮ้ยอันนี้ต้องให้คนอื่นพูดหรือเปล่าคะ
ไม่
อ่ะ
อันนี้ไง
ก็อันนี้
<laughs>
ไม่
กลับกันไง
เอิญเอิ
กลับกันไงเอิญพูดถึง
เออ
ญพูดของแฟรี่ไงแฟรี่
แอรี่เออ
อ๋อ
พูดของเอิญ
อ่า
ได้เลยง่ายมาก
เออ
หนึ่งคือเขาเก่งมากเขาเป็นคนที่
เฮ้ย อ่า
เอ้ย
มีความสามารถจริงๆค่ะแบบพูดจากใจ
อืม
ขอบคุณครับ
เพราะว่าแบบ ทุกคนก็จะเห็นแบบว่าเอิญคือเก่งรอบด้านอะไม่
อืม
เอ้
ว่าจะแบบ
ย
แสดงร้องเพลง
มันจะไอ้นั่นนะ
อ๋อ แสดงร้องเพลงเต้นแบบ
อืม
เล่นกีตาร์คือทุกอย่างอะเขาเป็นคนที่พร้อมมากๆแล้วก็
ขอบคุณครับ
ข้อที่สอง เขินแล้วเนี่ย ข้อที่สองก็คือแบบเขาใส่ใจอะค่ะอย่างที่บอกก็แบบคอยดูแลแล้วก็ดูหนูอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
สามลูก
ข้อหนึ่งก็คือเป็นคนที่แบบ มีความตั้งใจมากๆไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะแบบ เอามุ่งหน้าไปด้วยใจมีพลังเงี้ยค่ะ
มุ่งหน้า มุ่งไปอย่างเดียว
มีเป้าหมายใช่ไหม
ใช่แล้วแบบอืม
ใช่ค่ะแต่บางทีแพรรี่ก็ต้อง
คนที่เก่ง
ดึงกลับมาบ้างเพราะว่าเหมือนจะมุ่งอย่างเดียวจะจะพุ่งชนอย่างเดียวแล้วไม่ดูอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่าไป
เออ
อ่ะเอิญบ้าง
อ่ะเอิญเอิญบ้าง
เอิญบ้างแฟรี่ความน่ารักของนางสามข้อลูก
สามข้อ
หรือจะสิบข้อเลยก็ได้อ่ะพี่ยืนรอได้
ก็หนูรู้สึกว่าแฟรี่เป็นคนธรรมชาติอะค่ะเขาจะทำอะไรเขาก็ธรรมชาติไปหมดอะไรเงี้ยก็
อืม
เป็นหิน
ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนเอ็นดูด้วยคำพูดด้วยท่าทางอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วของเขา แล้วก็ เป็นคน
ยังไงนะ
ถึงจะซุ่มซ่ามแต่หนูว่ามันก็เป็นมุมเป็นมุมอีกแบบที่ก็น่าเอ็นดูค่ะ
น่ารัก อืม
เออ
ใช่แล้วก็ ดื้ออันนี้คือข้อดีข้อดี
เออ
เหมือนตอนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีมุมของเขาที่เหมือนเขาสนใจอย่างเช่นจะต้องต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
แล้วเหมือนพี่ๆเขาก็จะต้องแบบแฟรี่หันมาเร็วลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเขาจะเป็นคนที่ แล้วก็ appreciate อะไรง่ายๆค่ะ
อ่
อ่าอ๋อ
อืม
ง่าย
มีความสุขง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าข้อสาม
ปิดจบได้ดีนะเนี่ย
เออ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
อ่ะขายแม่แม่หน่อยให้แม่
เออ
ๆเอาเป็นว่าต้องติดตามพวกหนูยังไงเขาด้อมหนูหน่อย
แม่เข้าด้อม อ่ะชวน
ชื่อด้อมหนูจัด
แฟนๆเข้าด้อมหน่อย
ชวนเร็ว
ยัง
เออฝากหนังด้วยฝากงานเราด้วย
ก็ฝากฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวฝากพวกเราด้วยค่ะอันเอิญแล้วก็หนูแล้วก็
เออ
แล้วก็ฝากภาพยนตร์นะคะที่กำลังจะเข้าแล้วก็ผลงานต่อๆไปของพวกเราด้วยค่ะ
ยกมือไหว้เหรอลูก
เออ
จะตั้งใจให้เต็ม
ค่ะ
เออ
ที่ค่ะ
ค่ะพวกเราก็อยากทำงานด้วยกันอย่างนี้นานๆค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบ support พวกเราจะได้แบบอยู่ด้วยกันเป็นนานๆกับพวกเรานะคะ
โอเค
ชื่อด้อมหนูมาอย่างลูก
อุ้ย
ก็ยังไม่มีเลยค่ะ
ต้องให้
ฝากให้พี่คิดได้ไหมคะ
ต้องให้พี่ๆตั้งให้
อยากได้แนวไหนอยากได้แนวไหนอ่ะลองใบ้ใบ้
จะบ้าหรือ
อันนี้อยากได้ยังไง
เอาแบลเหรอลูก
ยังไงก็ได้เลยค่ะ ชอบหมด
แต่ต้องไปดูเรื่องนี้ก่อนไง
ใช่ค่ะที่สำคัญคือต้อง
ใช่
แฟลตเกิร์ล ชั้นห่างระหว่างเราค่ะ เพราะว่า หก กุมภานี้นะคะ จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะคะ อย่าลืมไปดูคือหนูรู้สึกว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่เหมือนทำให้เรามาผูกพันกันเหมือนกับตัวละครจริง ๆ คือหนูรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนไปดูแบบทั้ง relationship ของพี่แอนแล้วก็น้องเจน แล้วก็ยังมีปมอื่นๆที่ตัวละครเราตัวละตัวละครแต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะ พี่บอยปกรณ์แม่จอยอาโป พี่น้ำฝนอย่างเงี้ยต้องต่อสู้เยอะมาก ซึ่งหนูคิดว่ามันน่าจะไปกระทบกับจิตใจหรือว่าอาจจะ relate อืมจุดสักจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดไหน
แน่นอนค่ะ
หกหกกุมภาลูกหกกุมภา
หกกุมภาแล้วเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรคะ
พูดพูดแล้วพูดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ย้ำอีกรอบค่ะ
อีกกี่วันสามใช่ไหมทุกคนค่ะอีกสามวันนะคะ
ใช่ พวกเราตื่นเต้นมาก
ฝากไปดูด้วยค่ะ
ฝากด้วยนะคะ แล้วก็บอกต่อด้วยนะคะ
สาธุลูก
มาคอมเมนต์ได้ค่ะ
สาธุ
ดังแล้วดังแล้วอย่าลืมกันนะลูกนะ
ไม่ลืม
ไม่ลืมค่ะ
ไม่ลืมแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่
ดังดังดังแล้วปุ๊บถามพี่ชื่ออะไร
พี่แจ๊ค
จำได้จำได้ค่ะ
ถ่ายรูปกัน
แล้วพี่ก็ทำ
ได้เลยค่ะ
ถ่ายรูปคู่ก่อนนะลูกนะอ่ะหนึ่งสองสามใครทำวะ
แรงมาก
อ่ะอ่ะน่ารักหนูลูกนะลูกนะหนึ่งสองสาม
เราก็มีนะคะกันนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
มองกล้องกลางก่อนลูกมองกล้องกลาง
ค่ะ
สองสามกล้องนี้นะลูก
ทำหัวใจทำอะไรไปลูกหัวใจคู่อ่ะ
หัวใจคู่เหรออย่างงี้
มองกล้องที่วิทย์เลยค่ะกล้องนี้เลยค่ะเด็กๆกล้องนี้ลูกกล้องนี้นะไม่ตกกล้องล่างตรงนี้ด้วยนะคะขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ท่าไหนดีคะ
แฟรี่แฟรี่กล้องนี้ลูก
จับแก้ม
ขอถ่ายรูปกับน้องน้องได้ไหม
ครับผม
แม่แม่เหมือนกัน
เดี๋ยวของกล้องกล้องนี้ด้วยเดินค่ะเดี๋ยวแล้วแม่จะเปลี่ยนเสื้อไหม
แม่เขามีชุดดูหนังค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องที่ยกมือ